เคสตัวนี้ทำแบบนี้ได้ ลื่นๆ อย่างเจ๋งเลยเคสกันกระแทกที่ดูเรียบนะครับ
เป็น
แต่ว่าเพื่อไม่ให้น่าเบื่อเกินไปเลยมีลาย Kevlar มาเสริมความหรูตรงนี้ด้วยมันกันกระแทกยังไงครับ
มัน
เดี๋ยวเรามาชำแหละให้ดู จะแบ่งเป็นทั้งหมด 2 ชั้นครับแบบนี้แผ่นหลังเป็นพลาสติกแข็งครับที่ด้านที่สัมผัสกับมือเราเนี่ยมันจะนุ่มๆนิดนึงไม่รู้เคลือบอะไรมาครับให้สัมผัสที่ดี
นี้
ส่วนด้านในนอกจากตรงนี้ที่เป็นแม่เหล็กจะเป็นยางหมดเลยครับ
ดี
ตรงเนี้ยจะช่วยกันกระแทกช่วยซับแรงกระแทกได้ดี พอเราประกบเข้าไปเนี่ยจะเป็นเคสที่ปกป้องตัวเครื่อง
ดี
2 ชั้นครับกันกระแทกข้างนอกและซับแรงกระแทกข้างในใส่มือถือเข้าไปครับก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะขูดจะขีดกับเครื่องเราครับเพราะว่าด้านในเป็นยางนุ่มเว้นช่องต่างๆมาเนี้ยบหมดครับรุ่นที่มี
ใส่ หมด
Ultra เนี่ยก็หยิบปากกาออกมาใช้งานได้สะดวกขอบยกสูงปกป้องหน้าจอนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยก็ยกปกป้องเลนส์กล้องกรอบตัวนี้มันเรียบเลยนะครับเวลาแปะกับ
ขวด แล้ว
power bank ไร้สายเนี่ยมันจะไม่เกยขึ้นมาวงแหวนกลางได้ครับหมุนได้
วง
360 องศาแบบลื่นๆทำให้วางได้ทั้ง
ทำให้
2 แนวครับวางแนวตั้งแบบนี้ หรือจะวางแนวนอนแบบนี้เนี่ยครับปุ๊บก็วางได้ด้วยความที่มันหมุนได้ลื่นๆเวลาแปะกับขาตั้งแบบนี้เราสามารถที่จะหมุนปรับแนวนอนได้เท่ๆแบบนี้เลยเคสกันกระแทกที่เรียบๆดูหรูและมีครบทุกฟังก์ชันมีหลายสีนะครับ
ได้ เลย
Samsung Series S Series A พิกัดแปะไว้ตรงนี้ครับไปรีบจัดได้เลยไป